สวัสดีครับ วันนี้จะ พามากิน น้ำปั่นนะครับ น้ำปั่นร้านสมุยนะครับ น้ำปั่นน้ำมะพร้าวนะครับ ร้านสมุย ร้าน
น้ำมะพร้าวนม
พามากินน้ำเปล่าน้ำปั่นน้ำมะพร้าวนมสดนะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ มีหลายครับน้ำปั่นมียี่ห้ออะไรบ้างครับ ท่านสมุย
อันนี้ยี่ห้อคิงกง
กิงกง โอ้หลายยี่ห้อเนาะ กิงกงกิงกง โอ้มาดูครับ น่าอร่อยครับ ใส่น้ำอะไรครับเมื่อกี้
มะพร้าวสดนะคะ
น้ำมะพร้าวสด น้ำอะไรครับตรงนี้
อันนี้นมสดนะคะ นมสดคาร์เนชั่นค่ะ
น่าอร่อยนะครับ
อันนี้น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมมิตรผลค่ะ ซื้อได้ตามท้องตลาด
อ๋อ ซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ น้ำปั่น ร้าน โอ้น้ำปั่นน่าอร่อยนะครับ ร้านอยู่ตรงไหนนะครับ
เพชรเกษม48แยก37ค่ะ
เพชรเกษม 48 แยก 37 ท่านผู้ชมใคร อยากดื่มน้ำก็มาอุดหนุนร้านสมุยได้นะครับ มาที่ร้านเจ๊สมุยได้นะครับ แก้วเล็กแก้วใหญ่ขายยังไงครับ
แก้วใหญ่25ค่ะ แก้วเล็ก25แก้วใหญ่40ค่ะ
อ๋อ
ค่ะได้
อ๋อ ครับลองชิมครับ วันหนึ่งก็ขายดีนะครับ
พอได้อยู่ค่ะ
พอได้นะครับนะ อ๋อ มานะครับท่านผู้ชม ใครที่อยู่ใกล้ๆแถว
น้ำมะพร้าว
นี้ก็
ขายดีที่สุดในร้าน
แวะมาอุดหนุนเจ๊สมุยได้นะครับ ท่านผู้ชม นี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับ